ติเราชอบมีการพูดคุยติดตลกกับเพื่อนว่าแบบอุ้ยชอบคนไหนตีหัวลากเข้าห้องเลย เหตุการณ์ล่าสุดนี้ค่ะสามีภรรยาตีหัวลากเข้าห้องเหมือนกันแต่คราวนี้ตายนะคะผัวตั้งวงเหล้าดื่มกับเพื่อนเมียไม่ได้ดื่มแต่ทะเลาะกับเพื่อนผัวในวงเหล้า
ครับ ครับ
ทะเลาะกันเสร็จผัวคว้าไม้ตีเมียแล้วลากเข้าห้องเป็นศพแบบนี้เลยค่ะหลายคนตกใจนะคะว่าโอ้โหเกิดอะไรกันขนาดนี้นี่ตำรวจสภ.ศรีประจันเขาได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลศรีประจันนะคะว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็เสียชีวิตก็เลยไปตรวจสอบผู้ตายคือนางสาวประจบสุภรัตน์อายุห้าสิบสี่ปีค่ะสภาพศพเนี่ยมีรอยเขียวช้ำที่ลำตัวซี่โครงหักถึงห้าซี่นะคะที่หน้าที่หัวที่หูเนี่ยมีแผลถลอกต้นแขนขวาช้ำแล้วก็มีรูเหมือนถูกของแหลมเล็กๆเหมือนตะปูแทงด้วยค่ะ เบื้องต้นนายวิชิตสามีของผู้ตายแล้วก็เป็นคนเดียวกันกับที่พาภรรยามาส่งโรงพยาบาลเนี่ยให้การบอกว่า ก่อนเกิดเหตุชวนภรรยากับเพื่อนข้างห้องซื้อเนื้อหมูมาย่างกินกันที่หน้าห้องเช่าแล้วก็ตั้งวงดื่มเหล้ากัน ระหว่างนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ภรรยาบ่นว่าร้อนแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำในบ้านเห็นผ่านไปนานภรรยาไม่ออกมาสักทีผิดปกติเลยไปดูเห็นภรรยานอนแน่นิ่งอยู่ในห้องน้ำก็เลยลากออกมาที่หน้าห้องแล้วก็ตักน้ำราดตัวให้ฟื้นปั๊มหัวใจแล้วพามาส่งโรงพยาบาลลองฟังเสียงนายวิชิตค่ะ
เมียผมก็ไม่แต่เขาน้อยใจอะไรผมวิ่งเข้าห้องน้ำมันนาน
พี่เปิดไปดู ฮะเปิดไปดูไม่ได้เปิด
มันนานพี่
เปิดจริงผมรบกวนเยอะ
มันนานมัน
เมื่อกี้มัน
ทำไมมันนานอ่ะ
ในรถยนต์
เข้ามาดู
เปิด
เขามาดูเขาก็นอนในห้องน้ำ
เรื่องอะไรนะของผมมันเปิดที่นี่ไม่ได้สัญญาณรถยนต์เยอะ
แล้ว เห็นเมียนอนอยู่หรือว่ายังไง
เปิดได้แต่มันต้องไปจากตรงเนี้ย
นอนผมก็ปั๊มผมปั๊มก็เลยเรียกคนข้างนอกเรียกให้มา
ตรง
เรียกให้มาช่วยก็ไม่มีใครมาเมื่อกี้ว่าเล่นละคร
ทีนี้เขาบอกว่าเขาเจอภรรยาที่ในห้องน้ำฟุบลงไปแล้วร้องไห้ด้วยนะคะเนี่ย แต่ตำรวจบอก
ดื่มกันมาใช่ไหม
อืม ภรรยาจะฟุบยังไงซี่โครงหักตั้งห้าซี่แถมฟังไปฟังมาเนี่ยผู้กำกับการสภ.ศรีประจันบอกว่าวิชิตให้การมีพิรุธอ่ะเลยพาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในห้องพักไหนเล่าใหม่สิยังไงนะขอไปดูที่ห้องหน่อยพอไปดูหู
ดื่มกับ
ในห้องน้ำที่บอกภรรยาหายเข้าไปคนเดียวนานนั่นนะคะ ข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนเหมือนมีสมรภูมิรบเกิดขึ้นในนั้นยังไงอย่างนั้นเลยพอไปถามเพื่อนร่วมวงที่บอกว่าเป็นเพื่อนข้างบ้านที่ตั้งวงเหล้าด้วยกันน่ะเพื่อนบอกว่า เขาทะเลาะกัน ผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยแล้วชอบทำร้ายร่างกายกันด้วย ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นวันหยุดของนายวิชิตวิชิตเลยชวนเพื่อนข้างห้องตั้งวงดื่มเหล้าแต่เช้าจนตกบ่ายทะเลาะกันกับ เพื่อนข้างห้องที่ร่วมวงดื่มเหล้าด้วยกัน คนทะเลาะคือนางสาวประจบคือเมีย
ครับ
วิชิตไม่พอใจก็ไม่รู้แหละว่าไม่พอใจอะไร คว้าไม้ระแนงอะค่ะไม้ระแนงยาวเมตรหนึ่งอะฟาดภรรยาเข้าไปแล้วกระชากแขนเข้าไปในห้อง หลังจากนั้นพอเพื่อนร่วมห้องเข้าไปดูเห็นวิชิตกำลังปั๊มหัวใจผู้ตายอยู่หน้าห้องน้ำค่ะ
เนี่ยอ่าลากมาไงเอาเมียวมาไง
ลาก เมียนะ เออ แล้วดึง ดึงเมียผมผมก็เรียก
อืม
ก็เรียกเฮ้ยเมียกู ช่วยหน่อย ครับผมช่วยแล้วก็มานอนตรงนี้ก่อน ไอ้ไม้ใส่ทอง แล้ว โอ้โหปั๊มหัวใจปั๊ม
แล้วเนี่ยที่รอยแตกเนี่ยคือใช้อะไรตี
แล้วแต่คืออะไร
เดี๋ยวพัดลมแตกเนี่ยใช้อะไรตีก่อนตอนแรก มึงใช้อะไรตีบอกเราว่า เออประชดประชด อ่านี่แหละ
เนี่ยเขาบอกเขาก็ลากเมียออกมาตรงนี้ปั๊มหัวใจอย่างนี้ แต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะเพราะว่าวิชิตก็บอกว่าวิชิตไม่ได้ทำร้ายภรรยาจริงๆแต่เพื่อนบอกวิชิตเอาไม้ตีภรรยาเลยแล้วลากเข้าห้อง เบื้องต้นตำรวจตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายนะคะวิชิตปัสสาวะเป็นสีม่วงวัดปริมาณแอลกอฮอล์สองร้อยหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะก็เมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาเลยนะคะเบื้องต้นตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบพยานแล้วตำรวจบอกว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อย่างที่วิชิตกล่าวอ้างแล้วแหละและยิ่งดูจากสภาพศพของภรรยาแล้วเนี่ยซี่โครงหักห้าซี่เนี่ยมันเกินกว่าแค่ตีนะตีทีเดียวมันจะหักได้ห้าซี่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนนะคะทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็เสพยาเสพติดค่ะก็คุมตัวดำเนินคดีแล้วแล้วก็จะมีการควบคุมไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งส่วนร่างผู้ตายส่งไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวชแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไป